สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถยนต์ เอ็ม จี ห้า Pro ค่ะ เป็นรุ่น D นะคะ สีเขียวใหม่ค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้จะบอกเลยว่าสวยโดดเด่นมากๆ ด้วยราคาค่าตัวเขาอยู่เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวเจ๊จะพามาดูด้านหน้านะคะ คันนี้จะต้องบอกเลยว่ากระจังหน้าเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่พร้อมกล้องรอบคันให้ด้วย โลโก้ เอ็ม จี จะเป็นตัวหนังสือสีดำค่ะ บอกเลยว่าคันนี้คือแต่งออกมาโดดเด่นโดดเด่นจริงๆ แล้วก็ตัว ไฟหน้าค่ะคุณลูกค้าเขามีการแยก layer นะ ก็คือไว้ง่ายไฟหน้าค่ะจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟสูงต่ำแต่ส่วนไฟ daytime ค่ะจะอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้า คือจะต้องบอกเลยว่าเขาสวยจริงๆ จะต้องยอมรับว่าเขาดีไซน์ได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า black chrome ที่เป็นโครเมียมรมดำทำให้รถดูโดดเด่นแบบว่าเหมือนรถสปอร์ตค่ะคุณลูกค้า และมันทำให้หน้ารถของ เอ็ม จี ห้า Pro มันดูใหญ่ขึ้นนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันแล้ว เรามาดูด้านข้างกันสักนิดนึง คันนี้เจ๊ต้องบอกเลยว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อที่ใส่ตัวเบรกอะค่ะ เป็นสีแดงนะคะคุณลูกค้าและล้อจะเป็นล้อดำขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ต้องบอกว่า รถรุ่นใหม่อะค่ะของโฉม เอ็ม จี ห้า Pro เนี่ยเขาเน้นให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่นนี้ถึงจะเป็นรุ่น D แต่ก็มีกล้องรอบคันแล้วนะคะ จะมีด้านหน้าตรงกระจกมองข้างและกระจกมองข้างเขาทำเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเขียวพร้อมไฟเลี้ยว จะถึงบอกว่าเขาดีไซน์ได้ดีจริงๆนะคะ มือจับก็เน้นความหรูหราคือใช้สีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย เห็นด้านหน้าด้านข้าง สวยโดดเด่นแบบนี้แล้ว ด้านท้ายรถสังเกตไหมว่าล้อค่ะเขาก็ใช้ดิส เป็นมันเป็นสี่ล้อใช่ไหมคะดิสเบรกสี่ล้อเขาก็ใช้ตัวสีแดงอะใส่เข้าไปด้วยก็บอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันของรุ่นนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะคะ เรามาดูด้านท้ายสักนิดหนึ่งที่เขามีการปรับเปลี่ยนนะจะต้องบอกเลยว่าตัวโลโก้ เอ็ม จี เขาก็จะเปลี่ยนตัวสีดำแล้วก็ตัวหนังสือ เอ็ม จี ห้า ก็เปลี่ยนเป็นสีดำแต่เขาจะมีคำว่า Pro อยู่ใต้ เอ็ม จี ห้า นะคะไฟท้ายเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือการดีไซน์นะคะ ส่วนตรงไฟทับทิมอะค่ะ เหนือตรงจุดเซ็นเซอร์มาค่ะคุณลูกค้า เขาจะมีซ้ายขวา และเขาทำเหมือนสเกิร์ตขึ้นรูปก็คือเป็นปลายท่อคู่นะ โชว์ deep sensor ที่เป็นตัว black chrome ก็คือโครเมียมรม มันจะเป็นโครเมียมรมดำนะคะคุณลูกค้า เส้นสายสีดำตัดกับชุดโครเมียมตัวนี้จะถึงบอกว่าเขามีความหล่อความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นจริงๆ กับการดีไซน์แบบใหม่ เบาะที่นั่งนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นสายสีแดงขอบข้างเนี่ยแผงข้างและพนักพิงอ่ะเขาจะใช้เป็นเส้นสายสีแดงนะคะ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือตัวช่องแอร์หลังเขายังมีให้ จะถึงบอกว่าเขาไม่กักสเปคเลย เขาจัดมาเต็มจริงๆนะคะ กว้างขวางหรูหรา นี่คือ เอ็ม จี ห้า Pro จริงๆค่ะคุณลูกค้า และที่สำคัญด้านหน้าดีไซน์นะคะ ปกติแล้วรุ่น D โฉมเก่าไม่เป็นเบาะปรับไฟฟ้ารุ่นนี้เจี๊ยบจัดเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงหรือว่าลูกเล่นต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอแสดงผลขนาด สิบ นิ้วเอียงมาหาเราเพื่อดูฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวคอนโซลดีไซน์หรูหรานะคะ จะถึงบอกว่ารุ่นนี้มีทั้งระบบ push start เบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ออปชั่นกล้องรอบคัน จัดเต็มจริง ๆนะคะ และโปรโมชั่นตอนนี้อ่าแคมเปญข้าราชการนะคะ พนักงานที่มีสลิปเงินเดือน หรือเออรายได้ชัดเจนดีกว่านะคะ รายได้ สอง เท่าแล้วก็มีเครดิตบูโรค่ะคุณลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะ โดยใช้บัตรประชาชนนะคะ เช็คสิทธิ์ได้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะคะ สามารถออกรถศูนย์บาทเลยนะคะ หรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบมีโปรดอกเบี้ยพิเศษไหมมีค่ะ คุณลูกค้าดาวน์ตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ เรามีแคมเปญโปรดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สนใจแคมเปญดีๆนะคะ เอ็ม จี ห้า Pro ชุดแต่งตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ออกมา แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ฝากติดตามเจี๊ยบไว้ก่อนได้นะคะ เพราะรถตัวนี้เขามีการขึ้นรูปชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายอยู่แล้วนะคะ เจี๊ยบว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ไปเน้นโปรโมชั่นเกี่ยวกับพวกโปรดาวน์น้อยนะคะ หรือโปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ